อ้าวสวัสดีครับ
นี่
บริสุทธิ์ป่ะ
ครับ ผมบริสุทธิ์ผุดผ่องมันยองใยครับ
โอ้
เอ๊ะคุณบวมเป่งเร่งเพาะเชื้อเปล่ะครับ
ผมเพชรจ้าครับผม
อ๋อ
ถ้างานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็
ครับผม
70-30 ไอ้น้อง
โอ้ยุติธรรมหรือเปล่าครับเนี่ยไม่แบ่งเท่ากันแล้วฮะแบ่งไปเลยฮะ70-70ครับเท่าเทียมกัน
มันมี100 เดียว
แหมคุณครับก็เพื่อหาเพิ่มอีกสัก40จะเป็นไรบ้างครับ คนละ70 2คน 140
เอานะ 50-50
คนละครึ่งเลยถ้างานนี้สำเร็จใช่ไหมครับ
งานนี้สำเร็จเพราะว่าเจ้าสาวของฉันน่ะเป็นคนรวยมาก <coughs>
อยากทราบว่าคุณไปเจอเจ้าสาวได้ไงครับ
ผมนะครับ
ครับผม
พอดีผมเมา ก็เลยติดต่อโทรคุยกันมาบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่หลงและก็รักผมมาก
ครับ
ผมนั้นมันไม่ใช่คนหล่อแต่ผมมันคนอร่อย
ตอนที่ อ๋อ ถ้าเป็นอาหารคุณนี่เปรียบเหมือนประมาณไหนฮะ
ผมเหรอฮะ
ต้มยำได้ไหมต้มยำ
ต้มยำมันก็ ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่าเอาแบบรวมๆดีกว่า
รวมๆอ้วก
พวกผัดชาไปอะไรอย่างเงี้ย
ผัดเฉพาะคุณร้อนแรงผัดชา
เราต้องเล่นตัวหน่อยนี่ผมยังไม่ได้กันนะผมกะว่าแต่งงานเสร็จได้กันปุ๊บเนี่ยผมกะพรุ่งนี้ผมทิ้งเลย อะไรนะจะคบไปอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวก็เลิก
ไม่เอาสิคนเราอย่าไปมองอย่างนั้นสิ
ฉันเป็นคนอย่างนี้ไง คนเราเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไร
เคยกินถั่วแปบป่ะ
เคยกินที่มีมะพร้าว
ถั่วแปบไม่ใส่มะพร้าว มึงไปกินที่ไหนมาถั่วแปบใส่มะพร้าวถั่วแปบ
ไส้เป็นถั่วเหลือง
ไม่มีไส้
ถั่ว
ถามจริงมึงอายุอะไรเนี่ย
40 กว่าแล้ว
มึงไม่รู้จักถั่วแปบจริงอ่ะ มึงไม่ต้องจัดงานให้กูละ
งานไม่จัดก็ได้แต่มึงเคลียร์ถั่วแปบให้กูรู้ก่อน
มึงไม่เคยกินถั่วแปบ
เคยกินที่มี
ถั่วแปบลักษณะเป็นไง
เหมือนกะหรี่ปั๊บ
ไม่เหมือนดิ
เอางี้เหมือนมือผมเห็นมือไหม
บอกไม่เหมือนไง
ไม่เหมือนอะไรทั้งสิ้น ถั่วแปบเหมือนถั่วแปบ
ก็ถึงตัวแปบ
เป็นก้อน
เป็นก้อน
นิ่มๆข้างในมีไส้
นิ่มๆไม่มี ถั่วแปบไอ้บ้าไม่ใช่ซาลาเปาจะได้มีไส้
ไม่ ถั่วแปบไม่มีไส้
ไม่มี
โรยน้ำตาล
ไม่ลอย
มีมะพร้าว
กูบอกไม่มีไง
กูไม่กิน
อารมณ์เสียนะอารมณ์เสียเนี่ย
ฉันก็รับหน้าที่แต่ฉันบอกแกไม่ได้ไปหลอกเขาเลยนะจะบอกความจริงเข้าไป
เฮ้ยมันไม่ได้หรอกว่ะชีวิตคนก็เหมือนถั่วแปบแหละ
อ้าว